ขมายไปสารจนงหากเลกลึงเตวิญญาโตกเลยตตวาชเนขมาย นักกาโลหังชาเจขมายไปสารจนงหากเลกลึงเตวิญญาโตกเลยโตตวาชเนขมาย นักกาโลหังชาเจขมายไปสารจนงหากเลกลึงเตวิญญาโตกเลยโตตวาชเนขมาย นักกาโลหังชาเจขมายไปสารจนงหากเลก
ขอโทษครับ ไม่เป็นไรครับ
เชี่ยอะไรวะ เชี่ย ผีไม่มีจริง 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 ไอ้เหี้ยมีหมอเกิดอะไรขึ้นครับ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เซ เซ เกิดอะไรขึ้น
พี่สิงห์ ดารินอยู่ห้องน้ำพี่
I feel safe with you with you เพียงแค่เธอกอดฉันเอาไว้ โลกทั้งโลกก็พลันเปลี่ยนไป I feel safe with you with you.